สวัสดีครับพี่น้อง พ้อๆกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่าเนาะครับพี่น้อง อ่า หลังจากบ่มาอยู่ห้ามื้อเนาะพี่น้องมึงดู หน่อไผ่บงหวานผมเกิดไหมพี่น้องมึงดู เนี่ยครับ เกิดไหม ผมบ่ได้มาห้ามื้อหลังจากที่ผมมาแต่งแต่งกิ่งให้เขาเนาะ นี่หน่อหน่อนี่เกิดก่อนเนาะครับเนาะพุ้นยาวแล้ว หน่อนี่เกิดก่อน ผมมาลิดกิ่งให้เขาครับ แล้วก็ เนี่ยลิดกิ่งออก ก่อนหน้านี้มันรกเนาะครับพี่น้องมันรก พุ่นอีกหน่อหนึ่งก็เกิดแล้วครับพี่น้องแป๊ะ บ่มาสามมื้อหนึ่งมึงดูเห็นบ่ เนี่ยครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่อีกหน่อหนึ่งพี่น้องป๊า โอ้ย เกิดดีแท้ มึงดูพี่น้องบ่มาอาทิตย์หนึ่งล่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะเอา เนี่ยมึงดูหน่อนี่ เกิดอีกแล้วพี่น้องป๊าด นี่ล่ะแล้วมาอวดพี่น้องเนาะอันนี้หน่อใบไผ่บงหวานเนาะพี่น้อง ป๊าดปลูกไว้สามกอพี่น้อง กอนี้เกิดสามหน่อเหรอ คือเกิดดีแท้ บุ้ยหน่อใหญ่พร้อมเด้พี่น้อง เออคนนิยมกินเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้คนก็นิยมกินเพราะมันเป็นอ่า หน่อไม้ที่บ่มีคอเลสเตอรอลนะพี่น้อง แล้วก็พุ่นป๊าดพี่น้องนี่อีกหน่อหนึ่งขอยบ่เห็นดู สี่หน่อพุ่นน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหน่อพี่น้องป๊าด เกิดดีแท้ โอ้ปีนี้เกิดหลายพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้เอากินดอกพี่น้องไว้ให้ ให้เขาใหญ่ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกสองกอพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสองกอว่าจะเกิดไหม สิมีหน่อบ่นะพี่น้องผมไม่แต่งกิ่งให้เขาแหม กอนี่บ่ทันได้เกิดพี่น้องเพราะเพราะไอ้ หน่อนี่เขาเกิดไปแล้วเนาะ อ้าวทำไมกอนี้ไม่มีหน่อ แต่ว่าเดี๋ยวมันสิเกิดแล้วครับ เพราะว่าถ้ากอหนึ่งถ้ากอใดกอหนึ่งเกิดมันก็สิเกิด ปกติกอนี้สิเป็นกอที่ แตกหน่อดีที่สุดครับ เนี่ย กอนี้บ่ทันได้เกิดพี่น้องมีทั้งหมดอยู่สามกอนี่ล่ะ เฮ้ยแตกแล้วพี่น้องแตกแล้วแม่นบ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เฮ้ยแตกแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่เออหน่อเนี่ยครับ แตกแล้วครับแตกแล้ว เกิดแล้วโอ้โห นี่ถ้าฝนดีก็นี่ก็สิเกิด สิเกิดดีก็นี่พี่น้องเดี๋ยวสิ ช่ำออกกิ่งเขาก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวให้เขา ให้เขาแตกออกมาก่อน เนาะเดี๋ยวสิสิช่ำกิ่งเขา เดี๋ยวสิขยายนะครับ โอ้ยดีใจจัง หน่อไม้เกิดแล้ว ปีนี้เพิ่งเห็นนี่แหละครับ ปกติถ้ารดน้ำเขาเขาก็จะจะมีหน่ออยู่เรื่อยๆนะสำหรับไผ่บงหวาน แต่พอดีผมปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรเขานะ นี่แหละครับมีเราก็เลยเอามาอวดพี่อวดน้องสิละครับ แต่ก่อนนี้ผมคิดว่าน่าจะเกิดแต่ผม มันจะต้องเขี่ยหาเนาะเพราะนี่มันก็รกเหมือนกันเนาะผมไม่ได้เอาเสียมมา ถ้าเอาเสียมมามันก็จะรู้ ผมไม่ได้เอาเสียมมา ถ้าเอาเสียมมาก็จะเขี่ยก็จะรู้อุ้ยโอ้สะอ่อนนอนี่คักพี่น้องมึงดู เกิดตั้งสี่นอหานอแม่หนึ่งสองสามเกิดใหม่อีกสามนอเนาะเกิดใหม่อีกสามนอหน่อเก่าอีกสองหน่อเป็นห้าหน่อผมบ่มาอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ผมบ่มาอาทิตย์หนึ่งเกิดตอนแรกไอ้กิ่งเขามันหลายครับพี่น้องกิ่งมันหลาย ผมก็เลยมาตัดกิ่งเขาออกนะครับพอตัดกิ่งเขาออกแล้วมันก็ดูโล่งเนาะดูโล่งดูสวยนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่บงที่ที่เขากำลังนิยมปลูกกันอยู่นะครับ พี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้นิยมปลูกกันเนาะก็เป็นพืชที่ทำเงินได้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นพืชที่ทำเงินได้เยอะเหมือนกัน ถ้าเกิดเราทำออกนอกฤดูนี้ก็สามารถที่สิโกยเงินได้เลยล่ะครับ พี่น้องสองหน่อสามหน่อก็โลแล้วเนาะโลละห้าสิบบาทหกสิบบาท แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะของใครมันเนาะถ้าเรารดน้ำประจำแล้วก็ใส่ปุ๋ยเขาให้ปุ๋ยเขาแล้วดูแลเขาดีๆอ่ะเขาให้กินตลอดทั้งปีนะครับสำหรับไผ่บงหวานมันก็สูงอยู่ได้พี่น้องเห็นบ่พุ่นนะอันนี้เข้าปีที่สามแล้วล่ะครับที่เอามาปลูกเนาะปลูกแบบธรรมชาติแล้วก็ยังบ่ทันเอาหน่อเข้าไปกินจักเทื่อนะครับพี่น้องเพราะว่าต้องการให้เขาขยายพันธุ์ก่อนให้เขาหลายๆกว่านี้ก่อนครับพี่น้องก่อนหน้านี้ใส่ขี้ไก่เด้อครับพี่น้องเอาขี้ไก่มาใส่เขาครับเอาขี้ไก่มาใส่เขาผมผมบ่ได้ใส่เคมีอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียของผมที่ที่ปลูกไว้ที่เฮ็ดไว้คือผมปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ผมบ่ได้ใส่บ่ได้รดน้ำบ่ได้หยังก็พอดีนี่เขาได้ฝนตกลงมาเนาะก็ได้ฝนตกลงมาเขาก็เลยงามครับพี่น้องมันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะให้เขาดูแลตัวเขาเองนะครับปึ๊บที่เอามาปลูกไว้ข้างริมรั้วเนี่ยเพราะต้องการให้เขากั้นยึดดินไว้ซื่อหรอกครับพี่น้องเห็นบ่ยึดดินไว้ซื่อนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณทุกๆคนขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งเก่าและก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับยังไงก็ฝากสวนเกษตรบ่าวนนท์ไว้ในช่องเรียวแล้วก็อยู่ในแฟนๆอ้อมใจแฟนๆทุกๆคนด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ